มาอีกจังหวัดหนึ่งก็คึกคักไม่แพ้กันนะคะสำหรับจังหวัดภูเก็ตในบรรยากาศการรับสมัครเลือกตั้งวันที่สองของจังหวัดภูเก็ตนั้นมีผู้สมัครสสพรรคประชาธิปัตย์และพรรคน้องใหม่อย่างพรรคครองไทยนะคะเดินทางมาลงสมัครเลือกตั้งท่ามกลางกองเชียร์มาให้กำลังใจกันอย่างล้นหลามค่ะ หลังจากที่เมื่อวานนี้นะคะกกต.ได้เปิดรับสมัครสสแบบแบ่งเขตเป็นวันแรกในส่วนของจังหวัดภูเก็ตมีผู้สมัครทั้งหมด ยี่สิบแปด คนจาก เก้า พรรคการเมืองซึ่งเช้าวันนี้พรรคประชาธิปัตย์ได้นำทีมผู้สมัครทั้ง สาม เขตมารอลงสมัครตั้งแต่ช่วงเช้าท่ามกลางกองเชียร์ที่มาคอยให้กำลังใจพร้อมมอบพวงมาลัยและดอกกุหลาบให้กับผู้ให้กับว่าที่ผู้สมัครและก็ถ่ายรูปนะคะพร้อมส่งเสียงเชียร์สู้ๆและชูป้ายทำให้บรรยากาศโดยรอบนั้นครึกครื้นขณะเดียวกันนะคะก็ได้มีผู้สมัครสสจากพรรคครองไทยก็ได้เดินทางมาสมัครในวันนี้ด้วยโดยได้มีการเน้นย้ำนโยบายสำคัญหลักที่จะช่วยเหลือเรื่องปากท้องของพี่น้องประชาชนและค่าครองชีพของผู้สูงอายุ
ครับ นางสาวอรพิน อาชีวสุขผู้อำนวยการสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งประจำจังหวัดภูเก็ตก็กล่าวว่าการรับสมัครเป็นไปด้วยความเรียบร้อยครับอย่างไรก็ตามได้เน้นย้ำผู้ลงสมัครปฏิบัติตามกฎหมายเลือกตั้งในการหาเสียงเพื่อให้มีความโปร่งใสขณะที่การใช้เสียงของรถหาต้องไม่รบกวนประชาชนหรือส่วนราชการทางนี้หากประชาชนพบเห็นการทุจริตการเลือกตั้งทุกรูปแบบให้แจ้งในที่สายด่วนกกตหนึ่งสี่สี่สี่ทันทีครับ
หาเสียงเป็นไปตามกฎกติกานะคะที่วางเอาไว้ ก็อย่าหาเสียงใส่ร้ายป้ายสีกันนะคะเรื่องของการปิดประกาศติดแผ่นป้ายต่างๆก็ให้เป็นไปตามระเบียบหลักเกณฑ์ที่ทางสำนักงานประกาศไว้นะคะส่วนของผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งเองนะคะก็อยากที่จะให้ออกมาใช้สิทธิ์เลือกตั้งให้มากที่สุดนะคะท่านก็สามารถที่จะออกมาเลือกคนที่ท่านชอบนะคะแล้วก็เลือกพรรคที่ท่านอยากให้ไปบริหารประเทศก็แล้วแต่ สิทธิ์ของท่านที่ท่านจะเลือกแต่ขอให้ออกมาใช้สิทธิ์เลือกตั้งเยอะๆค่ะ
ส่วนเขตสองนะคะหมายเลขหนึ่งพรรคเพื่อไทยหมายเลขสองพรรคก้าวไกลหมายเลขสามพรรครวมไทยสร้างชาติหมายเลขสี่พรรคพลังประชารัฐ หมายเลขห้าพรรคภูมิใจไทยหมายเลขหกพรรคไทยสร้างไทยหมายเลขเจ็ดพรรคชาติพัฒนากล้าหมายเลขแปดพรรคเสรีรวมไทยและหมายเลขเก้าพรรคเพื่อชาติไทยค่ะ
และเขตสามครับหมายเลขหนึ่งพรรคชาติพัฒนากล้าหมายเลขสองพรรคพลังประชารัฐหมายเลขสามพรรคครองไทยหมายเลขสี่พรรคเสรีรวมไทยหมายเลขห้าพรรคก้าวไกลครับหมายเลขหกพรรคเพื่อไทยหมายเลขเจ็ดพรรครวมไทยสร้างชาติหมายเลขแปดพรรคไทยสร้างไทย หมายเลขเก้าพรรคภูมิใจไทย และหมายเลขสิบพรรคไทยภักดีครับ แล้วก็เป็นตัวเลขละเป็นผู้สมัครล่าสุดจากจังหวัดภูเก็ตนะครับที่มีการสมัครไป
ค่ะ